มาละเกรงหน้าท้องดีๆนะครับ ดัดแปลงจากวิชาแม่ไม้มวยไทยบ้านผมเลย ข้าจ้า มันนี่ดิ ขอโทษครับพี่ขอโทษครับและถ้าผมพูดไปคุณอาจจะไม่เชื่อใช่ฮะเธอกำลังเข้าสู่วงการมวยปล้ำ ก็ขอไหว้ทุกท่านเลยผมจีนJUSTPARK หลายวันวันนี้ผมได้ไปเกเรอยู่ใน WWE 2K22 ใช่ฮะเกมมวยปล้ำภาคใหม่ล่าสัตว์ที่มีนักมวยปล้ำระดับตำนานอย่างเรย์มิสเตริโอขึ้นปกเลยนะโอ้ผมอยากให้เฮียคนนี้แสดงหนังสักครั้งจังเลยน่าจะออกมาตอน Star Wars ภาค 9 อ่ะตอนจบอ่ะที่ว่าป้าถามว่าหนูชื่ออะไรลูกเรค่ะ เรไหนอ่ะ เรย์มิสเตริโอจับยาเกี่ยวลาหน้าแม่ง
ผมว่าเข้าเรื่องกันเถอะครับ
อ๋อได้หลากหลายโหมดที่พร้อมให้คุณถลุงเวลาตั้งแต่จริงจังระดับยุทธศาสตร์จนถึงบ้าบอคนละข้างข้างฝาต่อยกันข้ามค่ายแล้วครับผมจังหวะนี้ครับโอ้โหใส่ไม่ยั้งสไปดี้คิดว่าเป็นกรีนกอบปินเช่นโหมดหลักที่คุณสามารถเลือกใครมาตีกันก็ได้ซึ่งบางคนคุณจะต้องหาตังค์ปลดล็อกก่อนเอ้ยนี่ลุงฮักโฮแกนนะ1,000เดียวเองอะ ลุงค่าตัวถูกนะเนี่ยมาแล้วครับผม จากแคลิฟอร์เนีย เอกลักษณ์ที่พลาดไม่ได้ครับจังหวะนี้ครับต้องฉีกเสื้อครับเขาคนนี้ ไม่งั้นไม่ใช่ฮักฮอแกนครับผม วันนี้จับคู่ปล้ำกับบร็อกเลสเนอร์นะครับผมทรงนี้ไม่คุ้นตาเลย ดังนั้นเราสามารถกด A เพื่อ break out ได้เลยมันคืออะไร อ๋อ ขัดการเปิดตัวไม่รอเปิดตัวเสียเวลา มานี่สิหลาน ไปปล้ำกับปู่ข้างบนนู่นไป <laughs> ปู่วืดปู่วืดเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ใจเย็นหลานใจโอ้โห โอ้ใจเย็นโห มันเป็นการแสดงค่อยๆเล่นจะเล่นใส่ทุกท่านโอ้ โอ้หลังอ๋อโอ้เวลาฟื้นตัวเดี๋ยวโอ้นี่ มันนี่ดิ มานี่ได้เลยถึงตาปู่บ้างละ เฮ้ย ถึงเกก็ยังฟิตปัง ทีนี้ลุงฮักจะไงต่อครับโอ้ elbow หนึ่งครับ double elbow ครับจะ trip ไม่ trip ครับเอา เช็ดรองเท้าไปหนึ่งทีครับผมแม่มันหนีดิ จะท่า comeback อ๋อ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 โยนสวนเข้าไปที่ท้องน้อยครับต่อยเข้าหน้าไม่เท่าไรครับไม่อ๋อไม่เท่าไรครับผมโอ้ยเอาอีกครับเอาอีก เออมึงต่อยได้แค่นี้เองเหรอฮะ ต่อยได้แค่เอาลืมกดเดี๋ยว มากันแบบนี้ครับศึกระหว่างแรนดี้ออตันกับทริปเปิลเฮดนะครับผมนี่ครับทำการเสริมแรงครับผมหลบชาร์จหนึ่งทีครับกลับมาครับ Power Slam ครับโอ้ย ขณะนี้เหมือนแรนดี้ออตันเรากำลังจะหาอุปกรณ์เสริมนะครับได้มาแล้วครับเป็นไม้เคนโดอ๋อยังไม่ได้ใช้ยังไม่ทันได้ใช้จับทริปเปิลเฮดขึ้นมาครับเสริมแรง knuckle แรนดี้ออตันได้จังหวะครับผมจับไม้เคนโดฟาดไปที่ต้นขา ฟาดไปที่เข้าที่ท้องน้อยครับผมโอ้ Triple H หลบได้ครับ โอ้เข้ากาบาลครับโอ้ไม่ใช่หนึ่งแต่ถึงสองครับโอ้หัวระบมเลย โอ้มันจะไปหยิบเก้าอี้ให้นั่งนะครับแสดงน้ำใจนักกีฬา ลุกก่อนแก่แล้วก็งี้ครับโอ้ที่เป็นเคาน์เตอร์ไปทีนึงครับผมออตันสวนกลับครับผมจังหวะนี้โอ้ Triple H หลบได้ครับผมออตันสวนต่อครับโอ้โหไงต่อครับทีนี้ไงต่อน่าจะโดนท่าหากินครับ RKO เข้าไปครับจังหวะนี้ ดูนี่มีอะไรเล่นบ้างเอ้ยโต๊ะหมู่บูชา ว่าแต่มัน เก็บขึ้นมาไงเฮ้ย ป๋าอย่าเพิ่งตื่นเดี๋ยวป๋า อย่าเพิ่งมาผมขอเวลาแป๊บ อ๋อ LB หยิบ LB หยิบแล้ว กางยังไงอ่ะเฮ้ย เอาโยนทิ้งทำไมล่ะเนี่ยเอ้ย หาปุ่มกะป๋า เอามาทำไมครับโอ้โหมีน้ำใจผมยังไม่เมื่อยเลยครับอ๋อ ป๋าผมเรียนรู้วิธีกางโต๊ะอยู่ขอเวลาแป๊บอ้อโอ้โหชิบะแรนดี้ออตันโดนแล้วครับไปครับเพชรดีกรีก็โอ้โห ศึกนี้จะจบเลยหรือไม่ครับศึกนี้จะจบเลยหรือไม่โอ้โหป๋ารีบมาเนี่ย โอ้เกือบตายเดี๋ยว นั่นนี่พอได้แล้วป๋าฟังผมนะป๋า ขอลงไปนอนรอก่อนผมอยากรู้ว่ามันกางโต๊ะยังไงเข้าใจไหม แล้ว tutorial ไม่สอนด้วยนะ เฮ้ย เอล่ะ เฮ้ยเข้าทางแล้ว โอเคป๋าผมพร้อมแล้ว เอามาเหยียบทิ้งทำไมเนี่ยคนเขาหาตั้งนานว่า มัน เปิดยังไง นิสัยไม่ดี โอเค setting ไอ้ป๋ามึงโอ้ยมานี่ดิ ไป นั่งอยู่ตรงนี้ ทำอะไรฮะทำอะไร ทำอะไร <laughs> เดี๋ยวนะ อีกไหนจุดได้เลย เฮ้ยบันเทิงแล้วป๋าเราต้องทำเพื่อคนดูนะป๋าเข้ามุมเอาเข้ามุมไปไหนแล้วเนี่ยป๋ากลับมาก่อน ป๋าดื้อป๋ามาดิ แรนดี้ออตันจับทีเบสขึ้นมาครับ จังหวะนี้DDT คาดเชือกไปครับ อันนี้ดูมันเขาจะเผด็จศึกกับโต๊ะไฟได้หรือเปล่าครับเข้ามุมเรียบร้อยครับ โอ้ทิปเฮดล็อกหลบได้ครับผม ชิบหายแล้วโอ้สถานการณ์เปลี่ยนครับโอ้สแลมข้ามหัวอะไรอ้อ ป๋าโต๊ะไฟผมโต๊ะไฟอย่าทำอย่างโอ้โหดามครับดามกับเธอปะเขาโอ้โห หมดกันฮะโต๊ะไฟที่หลบได้ครับผม โอ้โหโอ้ไข่โอ้ นี่ดินี่ เล่นเนี่ยมันเจ็บไข่รู้ไหม จังหวะมาแล้ว จังหวะที่ผมจะได้เฉิดฉาย <laughs> มานี่ กรรมการจะเอาอะไรจากกูเนี่ยเฮ้ย ป๋าไปทางผ่านให้ผมเถอะนะป๋าโอ้โหโอ้โหเขาเต้นได้ทำอะไรกันหลังไฟไม่รู้เรื่องเลยโอ้ อะไรแล้ว มันต้องให้ผมเฉิดฉายแล้วป๋าโอ้ผม เหนียวนักนะ เหนียวนักนะ นี่ดิ <laughs> มันจบแล้วป๋าโอเคครับเลเดียรันเชิญที่ไปขึ้นสู่ยอดเสาครับจังหวะนี้ เขาจะทำได้หรือเปล่าครับเอ้ย จังหวะงามๆครับโต๊ะไฟรออยู่ข้างล่างครับ จังหวะนี้ superplex ครับโอ้โห สวยจัดๆครับ Triple H ดิ้นไปเลยครับ <laughs> ยิ้มหวาน น่าจะไม่เหลือครับ ถึง3ชัวร์ๆโอ้เรียบร้อย จบศึกทั้งทีก็ไม่พลาดที่จะโชว์ท่า signature ของตัวเองครับจังหวะนี้ ไปเย็บแผลก่อนไหม และต้องขอเตือนน้องๆหนูๆไว้ก่อนนะครับว่าการแสดงเหล่านี้มีแต่ผู้ชำนาญการเท่านั้นที่ทำได้ห้ามลอกเลียนแบบเป็นอันขาดไม่งั้นอาจจะเกิดการบาดเจ็บและการพิการทางด้านร่างกายได้แต่ถ้าเรื่องถนอมสายตาต้อง Ophtus กับซีรีส์ Exhausted Stainless Steel เช่นที่ผมใส่ชื่อ Falcon ที่มีความยืดหยุ่นทนทานถอดประกอบโดยไม่ต้องใช้น็อตเพราะขึ้นรูปด้วยเทคนิคพิเศษ Laser Cut 3D แถมยังสั่งประกอบเป็นแว่นสายตาได้อีกด้วยเอาละครับหนูบิลลี่ครับ วิ่งเข้าสู่ยอดเสาแล้วครับจะทำไงครับจังหวะนี้กระโดด ว้าวเป็นข่าวของสาวอาสุกะครับเขาจะทำยังไงครับ เขา พ่นพิษใส่ฮะโอ้นั่นน่าจะแสบหน้าดูเลยนะครับนะเนี่ยนะถ้าใส่แว่น Ophtus มาปล้ำนะอาจจะปกป้องสายตาคุณจากพิษได้นะครับ
มันจะใช่เหรอวะ
สนใจสั่งซื้อมีลิงก์ด้านล่างแล้วนะครับอย่าลืมใส่โค้ด JUSTPARK ลดอีก100 บาทเช่นเดิมเลยครับขอบคุณและไปกันต่อ WWE 2K ในแต่ละภาคนั้นจะมีโหมดชูโรงอย่าง Showcase ที่จะบอกเล่าเศษเสี้ยวของตำนานของนักมวยปล้ำต่างๆเช่นในภาคนี้จะเป็นคราวของเลมิสเตริโอที่คุณจะได้พบเขาตั้งแต่เวอร์ชันวัยใสๆจนไปถึงยุคที่เขากลายเป็นตำนานนู่นละซึ่งในแต่ละไทม์ไลน์จะมีแมตช์ต่างๆที่คุณจะได้เล่น gameplay ประกอบ footage จริงๆที่เกิดขึ้นไอ้ตายผมไม่เคยดูแบบนี้ผมเกิดไม่ทัน และในบทนี้คุณต้องค่อนข้างอินกับบทบาทและทำตามคำสั่งที่เขาบอกด้วยนะมันถึงจะ trigger เหตุการณ์ประวัติศาสตร์ให้คุณได้เชยชมใช่ฮะเล่นครั้งแรกไม่รู้เรื่องกระทืบเอ็ดดี้รัวๆเลยไม่ผ่านสักข้อแต่จะว่าไป footage เหล่านี้ก็ช่วยเพิ่มความอินได้มากเลยล่ะครับโดยเฉพาะในช่วงการจากไปของนักมวยปล้ำผู้ล่วงลับเอ็ดดี้เกเรโร ใช่ครับ footage ช่วยเพิ่มความอินได้มากเลยล่ะ เพราะถ้ามีแต่ gameplay นี่แม่ เอา <laughs> โอ้เสียชื่อตำนานหมดอ๋อใจเย็นจะโอ้โห ไม่ได้รับประทานนะ เฮ้ย <laughs> ก็มาการมันจะตกใจด้วยทำไมวะเนี่ยเอ็ดดี้ลุกขึ้น เราต้องทำ quest เสริมแรงแป๊บ โอ้โห ฝ่ายเอ้ย <laughs> ช้อนลุกขึ้นเร็วช้อนเราจะมาจบ เรื่องนี้กัน โอ้ไป มึงทำอะไรเดเรโอ้โหตำนาน ไม่เมื่อกี้ทิศทางไม่ดี ช้อนจังหวะนี้แหละ โอ้ยโอ้ยฝ่ายเอ้ยนั่นแหละฮะ footage ช่วยได้เยอะมากๆเลยละ แต่โหมดที่ผมชอบมากที่สุดก็คงจะเป็นการที่เราปลุกปั้นนักมวยปล้ำของเราได้ในโหมด My Rise ที่คุณจะต้องนำพานักมวยปล้ำของคุณไปสู่จุดสูงสุดของวงการ
All right, new guy, since it's your first day, we'll let you choose who you want to face.
Shawn Michaels.
โอ้เท่มาก เปิดมาก็เล่นคนแก่เลย มา ต่อยกับตำนานเฮ้ย มีตัวตนหรือเปล่ามีตัวตนหรือเปล่า <laughs> มีตัวตนแบ็คเบเกอร์ เอาละ ขอสอกตำนานหน่อยเหียลูกก่อนลูกผมต้องเฉิดฉาย ลุงทิปเปิลเฮดเขามองอยู่ ผมต้องเด่นดัง เอาละเกรงหน้าท้องดีๆนะครับ ดัดแปลงจากวิชาแม่ไม้มวยไทยบ้านผมเลยลุงลุกขึ้นมานี่ ผมไม่อยากซ้ำลุงที่พื้นขออนุญาตนะจับใส่ท่า Metallic Driver ไหมฮะจับกด จบเลยลุงลุงโอ้เฮ้ยมันเหนียวชายคนนี้ โอ้ยลุงดิ้นรนลุงดิ้นรนลุงทำอะไรครับ <laughs> ทำอะไร เฮ้ยคิวปั้มดีๆเสียหมดเลย คราวนี้ศึกเพื่อนร่วมรุ่นฮะใครนัวก่อนนะใครเป็นใครไม่รู้จับก่อนมาละ ซูเปรกไปก่อนทีหนึ่ง อะไรของมันวะนะ ยังไม่ทันทำอะไรประกาศศักดาแล้วนี่ยังไม่ทันตีกันเอาประกาศเอาหน้าแล้วมันนี่ดิ power bomb โอ้ยติดเชือกอีกมานี่มาดิ เอ้ยเข้าคิวดิคนกำลังใส่ดีทีโอ้ยไม่มีเพื่อนเลยฮะ ไม่มีเพื่อนเลยไง สักทางนะ โอ้โหแน่นแน่นเออทำอะไรเธอ เก่งหลังไว้ดีๆนี่มันก็สแปมอีโมจริง เสร็จยังเพื่อน ดีมาก มันนี่ดิ โอ้ยโอ้ยเล่นกับคนนั้นอยู่ทีละคนได้ไหมเนี่ยเอ๊ะที่โอ้ยเขาใครก่อนดีวะเนี่ย เฮ้ย ไม่ได้กินเราจะยืนเท่อีกนานไหมฮะเป็นอะไรถึงชอบกดอีโมเล่นกันเนี่ย พูดไม่ทันขาดคำพอแล้ว จบสักทีศึกนี้ ฉันรำคาญอีโมพวกนายเต็มเกตเลย ไป ขุนเขาไร้น้ำใจ โอ้ยอะไรล่ะเฮียรู้ตัวในวันที่สายเรา มันจบแล้ว หันหลังยังหล่อเอาที่จริงเกมนี้ค่อนข้างจะเสริมเติมแต่งนักมวยปล้ำเราได้ค่อนข้างอิสระมีเสื้อผ้าหน้าผมให้คุณได้เลือกสรรประมาณหนึ่งแต่ยังสามารถโหลดทรัพยากรจากภายนอกมาเป็นวัตถุดิบได้นี่เอาโลโก้ช่องมาทำเสื้อข้างหน้านี่สวยดีนะแต่ข้างหลังด้วย <laughs> อย่างชอบ เข้ามาแล้วครับผันตัวจากยูทูบเบอร์ ดูข้างหลังดู <laughs> ข้างหลังเฮีย โคตรเท่เลยเจ้ อย่างชอบ เปิดก่อนได้เฮ้ยไปไหนไปโอ้โหไม่โดนไม่โดน <laughs> เสียสมาธิลายเสื้อข้างหลังโคตรเท่ ขอดูลายเสื้อข้างหลังแป๊บขอดูลาย อะไรแล้ว เสื้อเท่มีพลังเสื้อเท่แล้วมีพลังเฮ้ย แต่ ไปพักอยู่ล่างเวทีกันไปเฮ้จะดูลายเสื้อหน่อย เสื้อที่เขาใส่มาในวันนี้ดูดีมากเลยนะครับผมแม่นะถ้าจะเอากรรมการแล้วจะเล่นกรรมการแล้วครับผม มานี่ดิ เจอลูกเตะ กวางเหลียวหลังหน่อยฮะ เสื้อผมสวยไหมครับเสื้อผมสวยหรือเปล่า ฮะ ขอบคุณ เฮ้ยเข่าพญาไฟ เฮ้ย มานี่ ชอบเสื้อใช่ไหมล่ะฮะ ชอบเสื้อฉันไหมล่ะ เสื้อฉันสวยไหม เข่าคู่มาเถอะ ได้เวลาแล้วแหละ ให้ช่วยไหม จับขึ้นมาฮะจังหวะนี้ โมงไหกระเทียมแตกขอบคุณที่มาร่วมปล้ำนะครับ เท่จริงๆครับเขาคนนี้ โชว์ลายเสื้อด้านหลังหน่อยครับพี่ ขอดูลายเสื้อด้านหลังพี่ครั้งได้ไหมครับ เอามุมกล้องมารผจญอีกโอ้อันนี้จริงเกมนี้มันสร้างอะไรได้หลุดโลกมากเลยนะตามแต่พลังจินตนาการของคุณจะมีไม่เชื่อไปดูเหล่า creator ที่เขาสร้างไว้ก็ได้เนี่ยมีแม้กระทั่งนารุโตะ เอาละมาแล้วครับผม สดๆตรงๆจากโคโนฮะ นะครับ ตามตาจะแข็งไปไหนครับเนี่ย วันนี้ครับหัวทองมาเลยครับ โกคูสิทธิ์ผู้เฒ่าเต่า เหมือนทางคุณอุซุมากิจะรีบไปหน่อยนะครับผมจังหวะนี้เคาน์เตอร์ไปทันครับแถมด้วยลูกเตะโคโนฮะแล้วก็ DDT ไปครับผมโอ้จับกดเลยครับเกมเร็วไปหรือเปล่าครับเกมเร็วไปหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โหเอาไงครับดิ้นกลับมาได้ครับผมมันนี่ดิ จะได้รู้ว่าใครมันเป็นสุดยอดพระเอกโชเน็นเดลูฟี่ไม่มาวันนี้จัดการด้วยอ๊อด เดี๋ยวโอ้โห ลูกผู้ชายแต่เขาไม่ซ้ำศัตรูกันหรอก โอ้ยเดี๋ยวครับพี่โกคูครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับโอ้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 ไข่สะเทือนถึงเข่าเอ้ยลุกแป๊บลุกแป๊บเอ้ยเดี๋ยว อันเน่เอาไงล่ะเอาไงล่ะครับพี่โกคู โอ้โหต้นขา เอากลับคืนเอากลับคืนนี่ นารุโตะฟันไปยังครับจังหวะนี้โอ้โกคูรับศอกได้ครับนารุโตะยังสวนคืนได้จังหวะนี้ เราทีนี้จับใส่ท่าซันเซ็ตโคโนฮะครับผมจับกดเรียบร้อย จะได้หรือไม่ โอ้โหนิดเดียว 2.9 อ่ะ ขึ้นมารุ่นเพ่เจอท่าอุซุบะคิก เฮ้ยได้เตะรุ่นใหญ่นี่มันดีใจจริงๆครับนารุโตะจับกดแล้วครับ ครั้งนี้ไม่น่าจะรอดนะครับน่าจะเป็นชัยชนะของโคโนฮะ แม่โอ้โอ้ดูเหมือนจะไม่จบนะครับว่ามีนอกเกมครับผมยอดเพลงตลอดกาลอย่างนั้นเลยฉันนี่ พระเอกตัวจริงและดูจากทรัพยากรที่มีในเกมผมคิดว่าเป็นไปได้ที่ผมจะรังสรรค์สักแมตช์ ให้พวกเธอได้ปล้ำกัน สนุกแน่ ก็ขอไหว้แฟนๆรอทุกคนในค่ำคืนนี้เลยนะครับ วันนี้เราก็มีแมตช์พิเศษที่สาวน้อยจะมาปล้ำกัน เริ่มด้วยสาวคนแรกครับ
The following contest is an Extreme Rules match.
จะปล้ำกันในแมตช์ Extreme Rule นะ
Making her way to the ring from Bangkok, Thailand, RJ.
ครับ อาจีครับจากกรุงเทพไทยแลนด์แม่เสื้อนี้น่าทำขายจริงๆครับผมนี่จะซื้อคนแรกเลย ภูมิหลังเธอนี่เคยเป็น AI ครับแต่ตอนนี้ผันตัวเป็นสาวน้อยน่ารักไปซะแล้วครับผม มีการหว่านเสน่ห์เล็กน้อยครับน่ารักเบาๆ
Such an incredible journey for this woman.
สังเกตว่า มือขวานี่เหมือนเหวี่ยงอะไรบางอย่างนะครับอาจจะ
But she knows a win tonight will take her even further.
เป็น อะไรที่ เรา มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าครับผม หมุนโชว์เสื้อหนึ่งทีครับ พร้อมประจำตำแหน่งครับผม พบกับผู้ที่จะมาร่วมสังเวียนในค่ำคืนนี้ครับ มาหรือยังครับผมยังมาหรือยังครับ มาแล้วครับ โอ้แม่ลีลาการเปิดตัวนี้ครับ ต้องยกให้เธอจริงๆครับ แม่
And from Bangkok, Thailand, I Chang.
ไอชาครับ
Hey,
จากกรุงเทพประเทศไทยเหมือนกัน
what are you talking about?
เป็น VTube รุ่นบุกเบิกของไทยเลยนะครับ
This superstar always seems to be on.
เข้าวงการครั้งแรก นี่ตัวยังเล็กอยู่เลยครับ ตอนนี้เติบโต
Did Jerry Lawler write that line for you?
เป็นสาวใหญ่แล้ว หมายถึงร่างครับอายุอานามยังไม่เท่าไหร่ยังไม่เท่าไหร่ ดูลีลาการขึ้นสังเวียนของเธอซะก่อนครับ ธรรมดาที่ไหน ขึ้นมาด้วยครับชุงวาบครับโอ้ย
A major match ahead of her. She plans on proving exactly what she's worth.
ความตัวอ่อนนี่เป็นเลิศแล้วนะครับสาวคนนี้ ได้ข่าวว่าเธอนี่ประกาศงด live stream ไปหลายเดือนเลยนะครับนี่อาจจะเป็นเหตุผลที่เธอจะต้องหยุด live stream ก่อนก็ได้ครับ
จริงหรือเปล่าครับเนี่ยเรื่องที่คุณพูดมาน่ะ
ก็อันที่จริงแล้วนั้นไอชาได้บอกไปพวกคุณไว้ในคลิปนี้แล้วนะครับ
แค่อย่าเผลอไปมีใคร ยังไงก็รอกันหน่อย รอหนูหน่อยนะ รอหน่อยนะคะ
ใช่ครับรอ ตอนนี้เตรียมพร้อมเข้ามุมแต่ละฝั่งครับ มีท้าทายเล็กน้อยครับ เริ่มกันแล้วครับ <laughs> อาจิเปิดล้มโชว์ทีนึงลื่นโชว์โอ้โหแก้เขินครับแก้เขินจังหวะนี้ทำไงครับ โอ้แน่นมากครับ อาวุธลับของเธอคือฝ่ามือปลาทู เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ตบเหลือประคัดวะน่ะเรียกได้ว่าตบแรงจริงครับเอาขึ้นมาเอา ขึ้นมาตบอีกรอบโอ้โหจิตใจทำด้วยอะไรครับสาวน้อยคนนี้ ดามขาไปทีนึงครับเปิดมานี่ไอชารับอยู่คนเดียวเลย เป็นข่าวของรุ่นพี่แล้วครับ ตอบโต้กลับด้วย cross body ถึงเวลาเอาคืน อาจี reverse กลับมาได้ครับ วิ่งคาเชนครับ springboard ใส่ซ้ำโอ้โหเต็มหลัง อ๋อ โอ้อาจิเล่นงานที่หลังรัวๆเลยครับจังหวะนี้ โอ้โหนั่นท่านี้ทำคู่ต่อสู้หลังดอพิการตลอดชีวิตได้เลยนะครับ นี่มีการท้าทายให้รุ่นพี่เขาลุกด้วย จะใส่ท่าอะไรครับ <laughs> ไม่ถึงนั่นน่ะไอชาลงไปทำไมล่ะครับน่ะ โอ้โหนั่นถึงขั้นต้องเล่นของแข็งเลยครับเดี๋ยวอาจิทำไมชิวเดี๋ยว <laughs> <laughs> อาจิครับโอ้หลบได้แค่ดอกแรกครับดอก2ดอก3โดนเต็มๆโอ้หลบทันอีกทีครับ ไงต่อครับ โอ้เป็นฝั่งอาจิกลับมาได้เปรียบอีกแล้ว วิ่งไปเสริมแรงครับ อาจิใส่คิกครับ ถึงกับหมดสภาพครับโอ้ ไอชาโดนไม่หยุดเลยครับหรือเป็นยุคของ VTube รุ่นใหม่แล้วล่ะเนี่ย จะมีโอกาสให้ไอชาลุกขึ้นมาตอบโต้ได้บ้างหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้ท่าอะไรอีกแล้วครับนั่น โอ้นั่นท่าที่ได้แรงบันดาลใจจากเพื่อนรักโทโมโดครับผม จะมีแวะวันเสน่ห์ ไอชาล็อกหลบขึ้นมาตั้งตัวได้ครับอ้าวอาจิเอาหลังลงแบบนั้น โอ้ไอชาลองใจเย็นครับยังไงต่อ โอ้โอ้นั่นโอ้ อยู่ดีเข้าไปซุกไซอาจิแบบไม่ทันตั้งตัวเลยครับโอ้โอ้โอ้ยังไม่หยุดเลยครับ โดนแมวเจ้าชู้เล่นงานซะแล้วครับอาจิ มีเช็ดปากด้วย แยบเข้าไปหนึ่งทีครับจากนั้นจับ close line นั่นเป็นท่าเชื้อเชิญให้คู่ต่อสู้ลุกของไอชานะครับ จากนี้ทำไงครับโอ้นั่น deadlift military ครับผม ต้องเป็นสาวที่แข็งแรงจริงๆถึงจะทำได้โอ้ร่วงลงไปแบบนั้น จุกแน่นอนครับ โอ้โห แค้นส่วนตัวกันหรือเปล่าครับเนี่ย ไอชาเล่นอุปกรณ์อีกแล้วครับโอ้โหเอาไม้เคนโดฟาดน้องไม่ยั้งเลยครับ โอ้ฟาดน้อง สะเทือนถึงหัว แล้วไงครับทีนี้ โอ้โห ขึ้นมาไม่ทันไรลงไปอีกแล้วครับไอชาเจอน้องตีคืน โอ้โห เอาซะหักเลยฮะ เชิญให้ลุกขึ้นมาอีกครั้งครับ มีท่าอะไรซุกซ่อนอยู่ โอ้หางปลาทูมายาครับผม เจอหางปลาทูฟาดเข้าไปแล้วนอนดิ้นเลยครับไอชา โดนไม่พักเลยครับ <laughs> โอ้โดน bluefin brainbuster เข้าไปโอ้ จบเลยหรือไม่ครับ ปล่อยรุ่นน้องเล่นงานท่าเดียวเลยครับ โอ้ ยังรอดมาได้ครับเกือบ3เอาละครับไอชา reverse ขึ้นมาได้ครับจังหวะนี้ ถือว่าเราเป็นฝ่ายได้เปรียบแล้วหวังว่าจะไม่พลาดอีก โอ้ไอชาครับ Military Press Slam ไปครับยกน้องขึ้นมาครับยกน้องขึ้นมา ไงต่อครับ จับเหวี่ยงเข้า turnbuckle ครับเจอ back เบลเข้าไปครับโอ้แน่นๆจับอาจิขึ้นมาอีกรอบครับจังหวะนี้ ฮุกเวียนเทียน ทรงสวยจังหวะได้ครับ ขึ้นมาท่านี้ Power Bomb ครับจับกดเลย ได้หรือไม่จะได้หรือไม่โอ้สองกว่าครับ จับน้องขึ้นมาอีกแล้วครับ โอ้จิกหัวครับโอ้จะพาไปไหนครับเนี่ย จับเข้า turnbuckle โอ้ headbutt ครับ โอ้ headbutt เป็นไก่จิกเลยครับ อย่าบอกนะครับว่าจะใช้ท่านั้นไม่จริงนะครับฝันร้ายของอาจิมาแล้วครับ โอ้ เอจิ punishment ครับโอ้โห หน้านี้มีความสุขมากเลยนะครับไอชาโอ้ชื่นใจ จับลุกขึ้นมาอีกครั้งครับ เวียงเข้า turnbuckle ไงต่อครับ โอ้โอ้โอ้ท่านี้ครับ Scorpion elbow ครับผม จะได้เลยหรือไม่ โอ้แค่สองกว่าๆอีกแล้วครับ โอ้อาจิสปริงตัวขึ้นมาครับ กระหน่ำกลับไม่ยั้งครับ โอ้เจอท่านี้ครับ Blue Wing Strike โอ้ comeback ได้อย่างสวยงาม จิกไอชาขึ้นมาครับยังไงต่อ ตบเอาตบเอาเลยครับ ม้วนตัวตบด้วย ลูกเล่นแพรวๆเอาละครับเอาละก็ขึ้นยอดเสาแล้วครับ Mackerel Shooting Star ครับโอ้ไม่รู้ใครจุกกว่าใครครับ ถึงเวลาอาจิเอาคืนครับ โอ้น่าจะจิกไปที่ turnbuckle ครับแม่ ยังไงต่อละทีนี้ โอ้ไอชา reverse ขึ้นมาได้ครับ ไงต่อ โอ้ นั่น signature ของไอชาครับ Welcome to my harem โอ้ อาจีจะเสร็จแมวเจ้าชู้หรือนี่ เรียบร้อยครับโอ้ ชัยชนะเป็นของไอชา
Here is your winner, I. J.
ไอชาครับผม พิชิตศึกนี้ไปได้ แน่ดีดา moonwalk ด้วยนะครับ นี่ไม่เสียแรงที่หยุด live stream ไปนะครับแล้วก็มาฝึกมวยปล้ำเต็มตัว ถือว่าเป็นโชคดีของเหล่ามนุษยชาติด้วยนะครับ
อ้าวทำไมถึงพูดแบบนั้นล่ะครับ
เพราะว่าถ้าอาจิชนะสกายเน็ตอาจจะก่อกำเนิดขึ้นมาของโลก
Here is your winner, R.J.
No! No!